ตอนแรกเราไม่ได้คิดเป็นธุรกิจนะครับ เราเริ่มจากความชอบหาเพื่อนเที่ยวครับ เราชอบชีวิตธรรมชาติชอบกางเต็นท์เราก็เริ่มจากเต็นท์สนามเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
คือเพื่อที่จะตอบโจทย์ ให้กับคนที่บ้านภรรยาและลูกผมมีลูกเล็ก ก็อยากให้เขาสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะวันหนึ่งเราก็มาเจอตัวนี้เราก็เลยทำมันขึ้นมา ตั้งแต่เด็กเลยครับ ตั้งแต่เด็กเรามีโอกาสได้ไปต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ เราได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศตั้งแต่เด็ก
อืม
เราก็ไปเห็นไอ้เต็นท์ตัวนี้แหละครับ แล้วก็เราใช้ชีวิตอยู่กับในรถ
ค่ะ
RV ของต่างประเทศเพราะเราเดินืทางข้ามรัฐ
อ ม
แล้วก็มีโอกาสกลับมาเมืองไทยอะครับ ก็เหมือนกันคือที่บ้านเรา คือทั้งบ้านชอบแนวแคมปิ้งเหมือนกัน ก็เวลา
ค่ะ
วันสำคัญ พวกวันสงกรานต์วันปีใหม่เราก็จะเลือกที่จะเข้าหาธรรมชาติ
อืม ค่ะ
หลีกหนีความวุ่นวายนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็มาทำเป็นธุรกิจ เราต้องการความสะดวกสบาย เราชอบเที่ยวนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันประสบปัญหาหลายอย่าง บางวันก็อยู่ดีก็ฝนตก อยู่ดีก็อากาศเย็นหมอกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเป็นเต็นท์ทั่วๆไปเนี่ยเราประสบปัญหาหลายอย่าง ไหนจะต้อง
เช่น
กลับหลังจากไปเดินเล่นกลับมาวิทน้ำ
ค่ะ อ้าว
ออกจากเต็นท์
ฝนเปียกไปแล้วน้ำท่วมไปแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนเราไปเดินเล่นเรากลับมาไม่ทัน เคสหนึ่งตอนนั้นเราเจอตอนนั้นผมไปกับภรรยาครับ ตอนนั้นภรรยาท้องอยู่7
ค่ะ
เดือน
อืม
ตอนนั้นเราไปที่จำได้เลยครับ ช่องเย็นอุทยานแห่งชาติช่องเย็นกำแพงเพชรนั่นแหละครับ เราเจอเต็นท์ตบหน้าครับ
คือยังไงเอ่ยมันปลิว
ลมครับเต็นท์มันตบหน้า นอนแล้วมันตบหน้า
อ๋อนอนอยู่ข้างในแล้วมันอ๋อ
ใช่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 แล้วก็แบบว่านั่นแหละเราก็เลยหลังจากนั้นเราก็เลยมองหาไอ้เต็นท์
ค่ะ
ที่มันสะดวกสบาย
ตอบโจทย์เรา
มากขึ้นแล้วเราก็นั่นแหละย้อนกลับไปก็คือเราไปเห็นตั้งแต่ตอนที่เรามีโอกาสไปต่างประเทศ
ค่ะ อา นึกได้ว่ามันมีแบบนี้นี่นา
ใช่ใช่แล้วเราก็เลยเสาะหาแต่ว่าในเมืองไทยอะครับส่วนใหญ่จะเป็นสินค้านำเข้าแบรนด์จากต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับแบรนด์ของคนไทยยังไม่มี ผมก็มีเพื่อนมากมายผมก็เลยถามหาไอ้ตัวเนี้ยว่ามีไหมตอนนั้นก็กะจะเอาเข้ามาเองอะครับ
อืม ค่ะ
ใช้เองอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็นั่นแหละครับเขาก็แนะนำให้รู้จักโรงงานหนึ่งซึ่งตอนหลัง
คือไม่ได้แนะนำให้เราไปซื้อนี่คือแนะนำโรงงานเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ซึ่งเป็นเพื่อนเพื่อนของเขา
ค่ะ
แนะนำกันเราก็ทำความรู้จักเราก็บอกว่าเอ้ยเราอยากเล่นเราไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ให้มัน1ตัวหลังจากนั้นเราใช้อยู่ในเมืองไทยประมาณปีหนึ่งเราก็จะเจอกับพี่ๆบางคนที่มาเจอเรา
อืม ค่ะ
บอกไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
เออแปลก
มันหลังคามันยุบไหม
อืม
มันไม่หักเหรอไอ้ตรงบันไดแล้วหาซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคำถามนี้เราจะเจอเยอะมากในช่วงปีนั้น
ค่ะ
เราก็เลยเห็นช่องว่างครับแต่ว่าเริ่มต้นเราไม่ได้คิดถึงเรื่องธุรกิจเลยนะครับเบื้องต้นเราคิดถึงแต่เรื่องหาเพื่อนเที่ยว
ค่ะ
ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับก็เนื่องจากมันอาจจะแปลกมั้งครับหรือมันอาจจะใหม่
อืม ค่ะ
ก็คือพี่ๆก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะครับ แล้วประจวบกับจังหวะสถานการณ์ตอนนี้ครับโควิด
ค่ะ
ทำให้แบบเราต้องเหมือนเที่ยวเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเราเลยทำให้คนสนใจค่อนข้างเยอะครับ เอเวอเรสต์เนี่ย มันเริ่มมาจากหลังจากที่พวกเราใช้พวกเราเที่ยวครับ
ค่ะ
ความลับของเจ้าเอเวอเรสต์เนี่ยครับ มันอยู่หลังจากที่พี่ขึ้นไปใช้แล้วเหมือนอย่างที่พี่เฟรมขึ้นไปครับ
ค่ะ
เบาะมันนุ่ม
ใช่
พี่ลองนอนก่อนเราก็มีกลุ่มเพื่อนนะตอนนั้นเราก็เพื่อนผมชื่อเพื่อนก้องนะครับ
ค่ะ
เรียนมาด้วยกันเลยตั้งแต่เด็กเขาก็ให้สโลแกนที่ว่า Ever the best rest your life
อ๋อ
สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะได้แบบพักผ่อนในชีวิต
ค่ะ
นะครับเราเอาสองคำนี้ ever กับ rest มารวมกัน
ค่ะ ก็พัก
เป็น Everest ต้องบอกว่าใช้ร่วมสามารถร่วมเป็นธุรกิจได้ครับอย่างเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งครับจากกลุ่มคนนำทางข้างหลังเนี้ยก็อันนี้ได้ทั้งงานบุญแล้วก็ต่อยอดเป็นร้านอาหารตามสั่งครัวคนนำทางเวลาไปเที่ยวก็ตั้งครัวตั้งขายอาหารตามสั่งเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วงานบุญคืออะไรนะ
งานบุญก็อย่างเช่นเวลาพวกตามโรงเรียนที่อยู่ตามชนบทนะครับ
ค่ะ
พวกกลุ่มคนนำทางเขาจะมีสโลแกนที่ว่าเดินทางท่องเที่ยวแบ่งปันไปทำอาหารให้น้องๆกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างพี่โอ๊ต อันนั้นจะเป็นแคมปิ้งคาเฟ่
ร้านกาแฟ
อยู่ ร้านกาแฟยุค 80 เครื่องชงต่างๆยุค 80 ครับอยู่สวนผึ้ง
ค่ะ เขาก็ไปตามทริปไปเปิดร้านขายตามงานต่างๆ
ใช่ไปตามงาน ตามงานคาราวานตามงานอีเวนต์ต่างๆซึ่งสมัยก่อนมันจะมีงานอีเวนต์นะงานคอนเสิร์ตงานอะไรอย่างเงี้ยนะสมัยก่อนนะ
อืม อื ม
อุปสรรคมีแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ได้คนเก่ง
ค่ะ อืม
เราไม่ได้เก่งเรื่องธุรกิจเลยครับแต่ว่าเราเป็นคนที่เอาประสบการณ์ขายประสบการณ์นะครับก็คืออุปสรรคของเราคืออาจจะโตช้ากว่าคนอื่นนะครับเพราะเราไม่เก่งเรื่องธุรกิจ ความชอบของเราที่มาทำธุรกิจนะครับมันก็ทำให้เราได้แสดงความเป็นตัวตนให้พี่ๆเขาเห็นคนแคมป์เป็นแบบนี้
อืม
เราจะดูแลกันแบบซึ่งกันและกันด้วยมิตรภาพไมตรีจิตที่ดี